สวัสดีค่ะทุกคน วาย วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมาดู เลดี้ อ๊อฟ ชาล็อต ค่ะ เขาบานเร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อวานยังตูมๆอยู่เลย เลดี้ อ๊อฟ ชาล็อต นะคะ เขาจะเป็นดอกไม้ออกสีส้มพีชๆเนาะ หอมกลิ่นน้ำผึ้งค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เหมือนใครเอาสเปรย์สีทองมาพ่นยังไงไม่รู้เลย เขาจะออกแบบเป็นสีทองทองอลามเลยนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลย เลดี้ อ๊อฟ ชาล็อต แล้วก็เป็นต้นไม้ที่เราปลูกมาสักพักนะคะ เหมือนจะเป็นต้นไม้ไม่มีหนามนี่แหละ หรืออาจจะเป็นหนามน้อยก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ แต่ว่าน้องแมลงรักน้องมากเลย จริงๆออกตูมหลายดอกให้เราเลยนะคะ แต่ว่าเหลือรอดให้ได้ชมดอกแค่ดอกเดียว เลดี้ อ๊อฟ ชาล็อต ค่ะเพื่อนๆ แนะนำเลยนะคะ เขาสวยมากเลย เป็นกุหลาบสีส้มๆ พีชๆค่ะเพื่อนๆ แล้วเหมือนมี เอ่อ ใครน่ะ เอาแบบผู้กันมาระบายสีทองทองค่ะเพื่อน อลามเลย กลิ่นหอม หอมหวานค่ะ กลิ่นหอมหวานน้ำผึ้งเลยแหละ สวยมากเลย เมื่อวานสวยกว่านี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เหมือนน้องจะโรยละ สวยนะคะ เลดี้ อ๊อฟ ชาล็อต แนะนำกับการเอาไปปลูกที่สวนเพื่อนๆเลยค่ะ สวย แต่ว่าแมลงรักน้องมาก ออกตูมมาทีไรก็ไม่ทันแมลงสักที รอบนี้รอดมาได้เพราะว่าเราเอาถุงคลุมไว้ค่ะเพื่อนๆ ก็เลยได้เห็นดอก แต่ว่าสวยงามอีกดอกหนึ่งก็คือ Traditional Home สองพันสี่ นี่แหละค่ะ กุหลาบที่เราเรียกชื่อไม่ค่อยถูกสักที รอบนี้น้องสวยมากเลยนะคะ ดอกใหญ่ เพราะว่าจากการที่เราบำรุงเนาะ หนึ่งเดือนเต็มๆค่ะ กลีบแน่นเลยนะคะ กลีบฟูๆแน่นๆเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ แต่ Traditional Home สองพันสี่ เนี่ยค่ะ เสียอย่างเดียว คือเขาไม่มีกลิ่นนะคะ จะเหมือนคล้ายๆ Red Baccarat นะคะ สวย แต่ว่าน้องไม่มีกลิ่น เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ ฟูมากเลย กลีบแน่นมาก เนี่ยค่ะ เป็นระบายกลีบแน่นเลย สวยมาก ใจฟูเลยค่ะ คนปลูกกุหลาบเนาะ ได้เห็นกุหลาบในสวน ในสวนตัวเองสวยก็ชื่นใจค่ะ ชื่นใจแล้วก็อยากมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูกัน Traditional Home สองพันสี่ ค่ะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครชอบกุหลาบสีแดง แนะนำควรปลูกค่ะ ช่วงนี้ก็ราคาค่าตัวน้องก็ไม่แพงมากนะคะ ร้อย เอ่อ ร้อยกว่าบาทก็ได้ครอบครองละ น้องสวยมากเลยนะคะ กลีบแน่น กลีบแน่นมาก อเล็กซานดีนค่ะ อเล็กซานดีนเนี่ยเราก็จะรอดูเขานะคะว่าหน้าหนาวนี้เขาจะสวยขนาดไหน อเล็กซานดีนเขาจะสวยหน้าหนาวมากค่ะเพื่อนๆ เขาจะฟูกลีบก็จะแน่นหน้าหนาวเนาะ จะเป็นทรงถ้วยค่ะ ถ้วยแน่นๆเลยกลิ่นหอม อันนี้ก็กุหลาบสีส้มค่ะ ไป search ดูเขาว่าเป็น Coffee Break แล้วก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าวาเลนไทน์ก็ยังดกเหมือนเดิม แต่น้องก็ไม่สู้แดด เดี๋ยวเราจะมาเด็ดกลีบที่มันร่วงโรยออกค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ดอกหญ้าสวยมากเลยนะ เขาก็น่ารักดีค่ะ เราก็คิดว่าเขาเป็นเดซี่เมืองไทยนี่แหละ อยากได้ดอกเดซี่มาปลูก แต่ก็ดูราคาแล้วในออนไลน์ยังราคาแพงอยู่นะคะ บิชอปเราค่ะเพื่อนๆ ติดตูมเต็มเลยนะคะ บิชอปรอบนี้ ดอกค่อนข้างใหญ่นะคะ หอมกลิ่นตะไคร้ ปลูกกุหลาบต้องใช้เวลาค่ะเพื่อนๆ ถ้าว่าสะสมอาหารเพียงพอ ดูแลเขาดีๆ เดี๋ยวเขาก็ออกดอกให้เพื่อนดูเองค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสกับเขานะคะ แล้วก็ลูกรักคนนี้ค่ะ เลเชียนบู เลเชียนบู เราก็คิดว่าเราคงจะได้ย้ายเอาเข้าไป เอ่อ ตรงแถวโซนใต้ร่มไม้อะค่ะ ดูแล้วน้องน่ามิ น่าจะไม่ค่อยชอบแดดเท่าไหร่ แต่ความดกความหอมยกให้เลเชียนบูนะคะเพื่อนๆ เราก็จะรอดูว่าถ้าหน้าหนาวเนี้ย เขาจะออกม่วงมากกว่านี้ไหม เลี้ยงง่ายมากค่ะเพื่อนๆ เลเชียนบู เชื้อราไม่รักค่ะ แมลงไม่กวน ยังสวยงามอยู่เหมือนเดิมค่ะ แคมาแตง แต่เขาก็ไม่ค่อยทนนะคะ แต่ว่าไม่ทนเนี่ยเขาจะเป็นช่อค่ะเพื่อนๆ ดอกไหนร่วงหล่นที่เขาเหี่ยวไปแล้วก็เด็ดออกเนาะ เขาก็ออกดอกใหม่ให้เราค่ะ แคมาแตงนะคะเพื่อนๆ เลี้ยงง่ายมาก ดอกดก แมลงไม่กวน เชื้อราไม่กวน เราก็เห็นสวนอื่นนะคะ ที่เขาปลูกลงดินนะคะ ช่อหนึ่งยาวเป็นฟุต แต่ว่าพื้นที่เราจำกัดค่ะเพื่อนๆ เราก็เลยปลูกลงดินไม่ได้ จริงๆโซนนี้เคยปลูกกุหลาบลงดินนะคะ แต่ว่าบ้านเราก็ยังอยู่ชนบทอยู่เนาะ ฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ ฤดูเขาเกี่ยวข้าวเสร็จก็ลานตรงนี้ค่ะ ก็จะไว้ตากข้าวเนาะ เราก็เลยจำเป็นต้องปลูกกุหลาบในกระถางค่ะเพื่อนๆ จริงๆกุหลาบดอกใหญ่ ก็คือถ้าดอกใหญ่ที่สุดนะคะเพื่อนๆ ก็คือปลูกลงดินนี่แหละค่ะ เพราะว่ากุหลาบตัดดอกที่เขาตัดขายเนาะ เขาก็ปลูกลงดิน เขาก็ว่ากุหลาบปลูกลงดินอายุจะยืน ได้ประมาณ สี่ห้า ปีอะค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าพื้นที่เราจำกัดเนาะ เราก็เอาความดูแลสะดวกสบาย ชาดาวินค่ะเพื่อนๆ น้องก็ทนอยู่นะ อันนี้ตูมค่ะ ตูมเป็นสีเหลือง ที่แรกเราถึงบอกว่าเขาน่าจะออกเป็นสีเหลือง เพราะว่าตูมเขาเป็นสีเหลืองค่ะ แต่ปรากฏว่าเวลาบานเขาเป็นสีครีม เนี่ยค่ะ กลมๆเลยนะคะ รถพุ่มพวงค่ะเพื่อนๆ แถวบ้านใครมีบ้าง นี่แหละค่ะ ความน่ารักของชนบท รถพุ่มพวง เนี่ยค่ะ ชาดาวิน ชาดาวินกลีบแน่นนะคะเพื่อนๆ ขนาดว่าตอนนี้นครพนมเนาะ ก็อากาศเริ่มเย็นค่ะ แต่ก็ยังไม่ถึงกับหนาว ถ้าเขาออกมาช่วงหน้าหนาวก็คงจะแบบฟูมากกว่านี้ แสดงว่าอากาศเย็นค่ะ เขาก็เลยอยู่ได้หลายวัน เพราะว่าช่อเกาะ เอ่อ ดอกก่อนเนาะ ก็คือมาได้วัน วันหนึ่งสองวันนี่แหละ เราไปโดนเขาร่วงหมดเลย ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูไม่ทันเลย แต่ว่าเมื่อวานถ่ายไปแล้วนะคะ ดอกนี้ ของเราถ้าอยู่เกินสามวันเราถือว่าทนหมดค่ะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติเนาะ ก็เหมือนเรานี่แหละค่ะ ความสาวความสวยก็อยู่กับเราได้ไม่นาน คนเราเกิดมาก็ต้องแก่ค่ะเพื่อนๆ เหมือนเรานี่แหละ อยู่กับต้นไม้ค่ะ ก็เข้าใจธรรมชาติเข้าใจโลก สวยมากเลย ชาดาวินค่ะ กลิ่นหอมแรงนะคะ ดอก ค่อนข้างฟูเลยแหละ ดอกตูมเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ เพื่อนๆเวียนหัวนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วย
โอเคเอื้อยตี
เหรอ เนี่ยค่ะ กุหลาบทีโรสต้นแรกของสวนหนูมาลีนะคะ อุ๊ยย้อนแสงหรือเปล่าเอ่ย เนี่ยค่ะ เราไม่แน่ใจนะว่าเขาเป็นสายพันธุ์อะไร น่าจะเป็นไวยาซองนะคะ กุหลาบทีโรสต้นแรกของเรา แล้วเราก็ปลูกบัวดิน ลงไปด้วยนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง พอดีไปทาน เอ่อ ข้าวแล้วมีร้านหนึ่งอะค่ะ ที่นครพนมนี่แหละ เขาปิด เขาเปิดเป็นร้านอาหารตามสั่ง หน้าบ้านก็ปลูกกุหลาบเหมือนกันกับเราเลย แล้วพี่เขาก็ปลูกกุหลาบนะคะ แซมกันกับบัวดินสวยมากเลย เราก็เลยอยากได้บ้างก็เลยสั่งมา ส่วนดอกนี้ทราบแล้วนะคะว่าชื่ออะไร เขาชื่อว่า Mary Rose ค่ะ ทุกวันนี้ต้องขอบคุณ Google เนาะ อยากรู้อะไรก็คือสามารถสอบถามได้ ถ่ายรูปไปแป๊บเดียวเขาก็ เอ่อ บอกเรามา Mary Rose ค่ะ กลีบแข็งนะคะเพื่อนๆ บานทนนะ กลิ่นหอมค่ะ Mary Rose ไม่รู้เงาเราบังหรือเปล่านะ จริงๆว่าจะถ่ายช่วงเย็นค่ะเพื่อนๆ แต่ก็กลัวว่าน้อง เอ่อ Lady of Charlotte คุณนายหอมแดงเราค่ะ จะโรยไปก่อนก็เลยรีบถ่าย เลดอีเดนเราติดตูมแล้วนะคะ เลดอีเดนบาน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดู ที่แรกนึกว่าเขาจะเลี้ยงยาก เอาไปเอามาเลดอีเดนเลี้ยงง่ายนะคะเพื่อนๆ ต้นค่อนข้างแข็งแรง เขาบอกว่าอยาก อ่า รู้ว่ากุหลาบแข็งแรงไหม ให้ดูที่ใบ เลดอีเดนเราก็ถ้าใบสมบูรณ์เขาก็ได้เจ็ดใบนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เลดอีเดน แต่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราก็จะบำรุงเรื่อยๆค่ะ เราก็อยากให้เขาอยากเห็นดอกเขาเนาะว่าเขาจะใหญ่ขนาดไหน แต่ว่าเคยเห็นดอกที่ติดมากับต้นนะคะ ดอกใหญ่มาก กลีบแน่นมาก กลิ่นหอมมาก แต่ว่าดู ดูจากทรงน้องแล้วค่ะ น่าจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นดอกชุดแรกเนาะ เขาก็ยังไม่แข็งแรงสมบูรณ์ดี นี่ค่ะเพื่อนๆ ดูจากตูมก็รู้นะคะว่าดอกจะค่อนข้างใหญ่ คอเดสจูบิลี่ค่ะ ไม่รู้ใครเป็นบ้างเนาะเลี้ยงคอเดสจูบิลี่ เรารู้สึกกิ่งเขาอะค่ะ เหมือนจะเป็นไดแบ็กตลอดเลย แต่เขาก็ไม่เป็นนะคะ เขาก็มีดอกมาให้ คอเดสจูบิลี่ค่ะ ดอกค่อนข้างใหญ่เลยแหละ ต้นนี้นะคะจะเป็นมาโซละค่ะ ที่เราซื้อ เอ่อ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ จากเฟซ เอ่อ ของพี่มนัสนัน เรนนี่บลูค่ะเพื่อนๆ เราเลี้ยงเรนนี่บลูไม่ค่อยสวยเลย เราเห็นในสวนของ ของคนอื่นน่ะ เรนนี่บลูสวยมากเป็นสีม่วงค่ะ แต่ทำไมเราเลี้ยงแล้วมันไม่ม่วงก็ไม่รู้ ต้นนี้พลูมค่ะ เขาก็ยังเป็นกุหลาบเด็กอยู่นะคะ แต่ว่าก็มียอดออกมาละ ต้นนี้เราอยากได้เป็นไม้คลุมดินค่ะ จะเป็น เอ่อ Hummingbird Mary Rose ค่ะเพื่อนๆสวยมากเลย ทนมากค่ะ น่าจะเป็นบานเป็นอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากได้แบบกุหลาบแล้วที่บานทนเป็นแมรี่โรสค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ